นี่คลิปนี้เราจะมา unbox มังงะกันนะครับ แต่ว่ากล่องนี้เนี่ยไม่ใช่มังงะธรรมดานะทุกคน เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นมังงะที่ผมประมูลมาจากในกลุ่ม Facebook นะครับนี่ซึ่งเรื่องที่ผมประมูลมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นมังงะมือสองนะครับที่สภาพเนี่ยดีอยู่นะครับ แล้วก็เป็นของค่าย luckpim ที่ผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ซื้อตามร้านหนังสือที่ไหนเนี่ยไม่มีแล้วนะทุกคน จะหาซื้อได้ก็คือต้องเป็นมือสองหรือว่าแบบตามกลุ่มตามคนที่เขาเคยเก็บสะสมมา แต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยผมประมูลมานะราคาไม่ได้แพงมากนะ ผมว่าราคาที่ผมประมูลได้เนี่ยถือว่าถูกเลยนะครับ ไปครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่านะใช่ทุกคนก่อนจะไปแกะนะครับผมขอเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงนะ คือกว่าเจ้ากล่องนี้เนี่ยมันจะมาส่งถึงผมได้นะครับ โอ้โห มีเรื่องราวมากมายจริงๆนะ คือวันที่ผมประมูลได้นะครับ ทางคนขายเนี่ยเขาก็โอเคแพ็คส่งมาให้ผมอย่างดีเลยนะครับ แล้ววันที่ของมาส่งถึงที่บ้านผมทุกคน พอผมกลับบ้านมาสรุปเจ้ากล่องนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่บ้านผมนะ มันไปอยู่ที่บ้านไหนก็ไม่รู้นะครับ บ้านผมเนี่ยเลขที่/10ใช่ไหม ทีนี้เหมือนกับว่าคนคีย์ข้อมูลออเดอร์เนี่ยเขาไปคีย์บ้านเลขที่/100เฉยเลยนะ วันต่อมานะครับผมก็เลยต้องเดินไปที่บ้านเลขที่/100นะแล้วก็ไปเอาของที่แบบทางขนส่งเขาส่งผิดไปนะครับ คีย์ผิดเฉยเลยนะ ก็อาจจะผิดพลาดกันได้ครับทุกคน จะมีบางขนส่งนะที่โทรมาตลอดเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะมีของมาส่งนะครับอะไรประมาณนี้ แต่คือไอ้เจ้าค่ายเนี่ยทุกคนโอ้โหช่วงหลังๆมันนี้ไม่ค่อยโทรมาบอกเลยนะ ก็คือมาส่งปุ๊บไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อเราได้ของมาแล้วก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์กันไปนะชิวๆไป โอเคมาเดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่านะครับผม นี่ก่อนอื่น สภาพกล่องก็ใช้ได้อยู่นะ ตรงนี้นี่แทบจะเปิดแล้วนะฮะ โอเคมา นี่โหเรื่องที่ผมแบบอยากได้มานานแล้วแหละเอาจริง แต่หาซื้อไม่ได้นะครับ นี่ทุกคนพอเห็นคร่าวๆยังว่าเป็นเรื่องอะไร นะ ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้แล้วนะครับ บางคนเห็นหน้าปกแป๊บเดียวก็อ๋อเรื่องนี้เองเหรอ ใช่ทุกคนมันคือเรื่องนั้นนี่แหละ ไปเดี๋ยวผมแกะบับเบิ้ลก่อน นี่ครับทุกคนรักไร้เสียงนะครับที่ผมสั่งมานะครับ7เล่มจบนะ สภาพนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนนะ ที่ผมประมูลได้เนี่ยทั้งหมดนี้นะครับ380 บาททุกคนโคตรถูกนะครับ380 บวกค่าส่งอีก 50 บาทก็ประมาณ 430 บาทนะ ถือว่าถูกมากนะครับเนี่ยสภาพก็ยังดูดีอยู่เลยนะครับเนี่ยใหม่เลยจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมเล็งเอาไว้นานแล้วนะครับทุกคนว่าแบบผมอยากได้สะสมสักหน่อยนะสมัยตอนผมเรียนเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้นี่ดังมากครับทุกคนมันเป็น The Movie ใช่ไหมแต่ว่าสมัยนู้นยังไม่เข้าวงการไงก็เลยไม่ได้สะสมมังงะนะแต่พอตอนนี้เข้าวงการใช่ไหมผมก็คิดว่าสักวันผมก็อยากจะสะสมมังงะที่ผมชอบดูตอนเด็กๆนะก็ไม่ถือว่าเด็กหรอกก็ประมาณแบบม.ปลายปี1ปี2ไหมประมาณนั้นนะแต่อาจจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับก็ตามกาลเวลาครับทุกคนเนี่ยอย่างเช่นแบบเนี่ยอาจจะมีแบบว่า รอยจุดเล่มก็อาจจะเหลืองนิดหน่อยนะครับนะไม่เป็นไรเล่มเหลืองเดี๋ยวผมขัดได้นะครับนี่อันนี้ก็ประมาณนี้บางเล่มก็ดูแบบเหลืองเยอะนะบางเล่มก็ขาวจั๊วะอยู่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยซึ่งสภาพโดยรวมก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ อันนี้ผมเห็นตำหนิตรงนี้นิดนึงนี่ ข้างบนเนี่ยก็บางอันนะครับอาจจะเป็นแบบว่าจุดๆเหลืองๆบ้างนะผมไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับแต่เดี๋ยวผมลองใช้กระดาษทรายขัดเอาเรื่องนี้ผมก็เอาไว้สะสมสวยๆครับแต่ก่อนเก็บก็อยากเอามาอ่านอีกสักรอบเหมือนกันนะเดี๋ยวไว้ว่างๆก่อนผมค่อยเอามาอ่านทีเดียวนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับที่ผมอยากเก็บและผมก็ได้เก็บมันแล้วนะฮะตอนนี้ผมมีอีกเป้าหมายหนึ่งทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าเป้าหมายนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะเพราะผมคิดว่าโอกาสเนี่ยยากยากนะครับนั่นก็คือผมอยากเก็บ Hunter x Hunter ฉบับ Green Lead นะไม่รู้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะครับพี่เน็ตคือเรื่องนี้เนี่ยผมชอบมากนะครับผมรักมากเลยผมให้ Hunter เนี่ยเป็น God tier อันดับ2ของผมเลยนะครับรองจาก One Piece ตอนนู้นที่พี่เน็ตเขาประกาศทำรูปเล่มใหม่ของ Hunter นะทุกคนโหผมแบบโอ้โหดีใจมากนะครับอยากสะสมแน่นอนนะคือแบบออกมาปุ๊บซื้อแน่แต่พอรีแล้วเป็นกระดาษแบบเดิมผมก็รู้สึกว่าความอยากสะสมของผมแบบมันลดฮวบลงไปเลยนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อเลยนะแต่ถ้ารีเป็น Green Lead เมื่อไหร่เนี่ยทำแบบนารูโตะเมื่อไหร่นะครับรีเป็น Green Lead ผมซื้อแน่นอนนี่แหละอีกหนึ่งเป้าหมายทุกคนผมจะรอต่อไปนะพี่เน็ตถ้าพี่เน็ตรีออกมาเมื่อไหร่เป็น Green Lead หรือว่าเป็นกระดาษที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่า Hunter Green Lead ราคา 150 160 ใครไม่ซื้อแต่ผมซื้อนะครับแน่นอน 100% ถึงความหวังเนี่ยจะริบหรี่ก็ตามหลังจากซุยไปเยอะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเอาไอ้นี่กระดาษทรายมาลองขัดดูนะทุกคนว่าแบบจากเล่มที่แบบสันเหลืองๆเนี่ยมันจะขาวได้หรือเปล่ามันขาวได้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะขาวได้สักแค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวผมขอไปเอากระดาษทรายก่อน นี่ครับผมมาแล้วนะฮะโอ้โหอย่างกระเสกได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมขอเล็งก่อนว่าเล่มไหนนะที่ผมต้องขัดบ้างหรือขัดทุกเล่มมันเลยดีให้มันขาวจั๊วไปเลยเท่าที่ผมดูผ่านกล้องนะทุกคนก็จะมีเนี่ยเล่ม1 2 4แล้วก็6ใช่ไหมที่แบบมันเหลืองกว่าใครเพื่อน ก่อนขัดทุกคนนี่ฮะให้ทุกคนดูก่อนว่าเล่ม1กับเล่ม2นะครับนี่เล่ม1กับเล่ม2สันเหลืองเท่ากันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาขัดเล่ม1แล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบกันตอนท้ายว่ามันจะขาวขึ้นสักแค่ไหนนะโอเคมาเดี๋ยวผมขัดก่อนตรงนี้ก็เร่งความเร็วไปนะฮะทุกคนทำแลบไป let's go โอเคประมาณนี้นะไหนขอสัมผัสหน่อย อยากให้แบบสัมผัสนี่มันทะลุจอจริงๆนะคือแบบเรียบเนียนสุดๆเลยนะครับเนี่ยด้านนี้ต่อ ไปยาวๆครับผม โอเค ประมาณนี้พอนะครับทุกคน มาเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูเลยนะว่าเล่ม1เล่ม2เนี่ยหลังจากขัดแล้วมันจะต่างกันสักแค่ไหนนะครับเนี่ยทุกคนดูจากตอนแรกนะครับที่มันเหลืองเท่าๆกันเลยนะ ตอนนี้เนี่ยข้างบนขาวกว่าหน่อยนึงนะครับ นี่ขนาดผมขัดแบบไม่ได้นานมากนะทุกคนเนี่ยขัดแล้วแบบข้างละประมาณนาที2นาทีนะครับ ใครที่แบบมีมังงะแบบเหลืองๆหรือว่าแบบสกปรกมีคราบอะไรเนี่ยก็ลองไปเอามาขัดได้ครับ มังงะคุณเนี่ยจะใหม่ขึ้น 300% นะ โดยรวมหลังจากขัดแล้วถือว่า very good โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขัดให้หมดเซตนี้เลยนะ เดี๋ยวผมขอขัดทีเดียวแบบยาวๆเลย โอเค เสร็จครบแล้วนะครับ 7 เล่ม ไหนผมขอดูเวลาแป๊บ โอ้โห ทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าที่ผมขัด 7 เล่มเนี่ย ใช้เวลาไป 20 นาทีนะครับ แม่เจ้า โคตรนานเลยนะ นี่เป็นไง ขาวขึ้นไหม ลองเทียบกับตอนแรกดูนะครับ โอ้โห ขาวขึ้นสะอาดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาให้ดูตัวหน้าปกกันสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเปิดลายเส้นให้ดูคร่าวๆข้างในนะ ถ้าถามว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมพอจำได้ไหม พอจำได้ครับ แต่ว่าก็จำไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะส่วนนี้ฮะหน้าปกเล่มแรกนะครับ พระเอกชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ลืมไปแล้ว นางเอกก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าพอรู้แบบเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแบบว่าพระเอกนะครับ กับนางเอกวัยเด็ก นี่นะฮะหน้าปกเล่ม2นี่อันนี้ก็เล่ม3นะครับ อันนี้อยู่แบบว่าตรงสถานีรถไฟ นี่เล่ม4อันนี้ก็สวนสนุกนะครับ นี่อันนี้ก็เล่ม5นะครับ เทศกาลอะไรสักอย่าง ดอกไม้ไฟหรือเปล่า อันนี้ก็เล่ม6นะฮะและสุดท้ายนะครับ เล่ม7ผมชอบหน้าปกเรื่องนี้มาก มันมีความแบบว่าเป็นกิมมิคของแต่ละเล่มนะครับเนี่ยทุกเล่มนะครับก็จะมีแบบว่านางเอกพระเอกนะครับยืนอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวผมเปิดลายเส้นเล่มแรกให้ดูคร่าวๆดีกว่านะครับ ตอนที่ทั้งคู่เป็นเด็กนะครับ พระเอกเนี่ยถือว่าแบบเป็นเด็กหัวโจกในห้องเลยนะ และนางเอกเนี่ยก็เป็นนักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งนางเอกเนี่ยเป็นคนที่พิการทางหูนะ ก็คือพูดไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ยินด้วยนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยพระเอกมันก็เลยกลั่นแกล้งนางเอกตลอดเลย จนนางเอกเนี่ยต้องย้ายโรงเรียนหนีเลย ตอนนั้นที่ผมดูเนี่ยถือว่าพระเอกเนี่ยเป็นเด็กเวรสุดๆเลยทุกคน หลังจากนั้นนะครับพอนางเอกย้ายโรงเรียนหนีไปปุ๊บเพื่อนๆในห้องนะครับก็เลยมองพระเอกเนี่ยกลายเป็นแบบตัวปัญหานะแบบโอ้โหเด็กเกเรเด็กเวรสุดๆเลย มันก็เลยทำให้พระเอกนะครับเข้าใจความรู้สึกของนางเอกเลยนะว่าแบบเวลาที่โดนกลั่นแกล้งเนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนคบเนี่ยมันรู้สึกยังไงนะครับพระเอกมันก็เลยสำนึกผิดแล้วก็หงอยไปเลย และแล้วนะครับเวลาก็ผ่านไปพอทั้งคู่โตขึ้นนะครับพระเอกเนี่ยมันก็ได้กลับมาเจอกับนางเอกอีกครั้งหนึ่งทุกคน และนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวการกลับมาพบกันของพระเอกกับนางเอกอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็พยายามนะแบบพยายามจะแก้ตัวกับสิ่งที่เคยทำตอนเด็กๆไว้ แล้วก็เรื่องราวหลังจากนั้นนะครับจะเป็นยังไงนะฮะใช่ครับทุกคนผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆแล้วครับผมมันเป็น feel แบบว่าดราม่าดราม่าหน่อย แล้วก็ทุกคนเนี่ยถ้าอยากรู้เนื้อเรื่องยังไง หรือว่าอยากไปดูว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปหาอนิเมะดูได้นะทุกคน เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ควรค่าแก่การดูมากๆเลยนะก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆลายเส้นผมว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะ คะแนนลายเส้นนี่เต็ม 10 ผมให้สักประมาณ 7.5 เลยกันนะทุกคนเดี๋ยวผมขอลองดูเล่ม 7 ก่อน นี่เล่ม 7ไอ้เล่ม 7 เล่มจบนะครับ ก็โอเคนะทุกคนสวยดีนะครับ เฮ้ยนี่เฮ้ยลายเส้นนี่ผมว่าโอเคแล้วผมว่าลายเส้นสวยเลย พอมาดูเล่มท้ายๆนะ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เป็นคลิปที่ผมเนี่ย unbox มังงะที่ผมประมูลมาในกลุ่มนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย